พบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool วันนี้มีคำถามอีกเช่นเคยครับลูกค้าสอบถามมาสำหรับสระว่ายน้ำห้าสิบคิวระบบเกลือถังกรองทรายคุณปีชาเกิดปัญหาน้ำขุ่นนะแก้ไขยังไงดีซื้อเคมีภัณฑ์ตัวไหนนะครับถึงจะประหยัดคุ้มค่าแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย นะครับวันนี้ผมแนะนำนะครับเป็นตัวหลักเลยก็คือตัวนะครับ Natural Clarify นะครับบรรจุนะครับหนึ่งลิตรแบบนี้นะครับในราคาที่ประหยัดสุดคุ้มแน่นอนปริมาณการใช้แค่นิดเดียวครับต่อสัปดาห์นะครับเราใช้แค่ตัว สี่สิบมิลลิลิตรนะครับสี่สิบมิลลิลิตรนะครับก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน วิธีการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเป็นปริมาณที่ ให้เราใช้นะครับ ก็เทนะครับแบบนี้ตั้งแบบนี้นะครับมีวิธีการแบบนี้มีมีให้ดูนะครับข้างข้างข้างขวดนะครับเราเทแบบนี้แล้วก็ เอาขึ้นนะครับมันก็จะมีปริมาณบอกตัวนี้ถ้าเป็นเราจะใส่หกสิบมิลลิลิตรเลยก็ได้นะครับหรือถ้าถ้าเราจะเป๊ะตามห้าสิบคิวก็รินออกนิดนึงนะครับเหลือ นะครับให้มันเหลือสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ก็เทเข้าไปในสระสำหรับห้าสิบคิวได้เลยนะครับนี่คือตัว Natural นะครับ Clarify นะครับในชื่อเดิมหรือชื่อใหม่ก็คือ natural flocculant นะครับก็คือตัวเดียวกันนะครับของ ซี ที เอ็กซ์ นะครับชื่อนี้คุณภาพการันตีแน่นอนนะครับคุ้มค่าหลังจากนั้นมีตัวไหนอีก นอกจากตัว Natural นะครับ Flocculant แล้วเนี่ยนะครับตัวที่เป็นพระเอกตัวหนึ่งสามารถใช้ได้ทุกงานเลยนะครับตัวนี้นะครับแก้ปัญหาก็คือคลอรีนไดออกไซด์แบบเม็ดนะครับยี่สิบกรัมนะครับสำหรับสระว่ายน้ำห้าสิบคิวนะครับเราเลือกซื้อนะครับตัวนี้เข้าไปนะ ห้าก้อนด้วยกันนะครับห้าสิบคิวใช้ห้าก้อนนะครับก้อนหนึ่งสี่สิบบาทนะครับห้าก้อนคลิกสั่งซื้อออนไลน์ในเว็บได้เลยนะครับสั่งซื้อตอนกลางคืนก็ได้หรือตอนไหนก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่น้องๆนะครับโทรเข้าไปแจ้งราคาค่าจัดส่งแล้วก็โอนเงินได้เลยเดี๋ยวเรามาดูในการสั่งซื้อหน้าเว็บครับ เข้ามาที่เว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วินวินพูลช็อป ดอท คอม นะครับเว็บไซต์อุปกรณ์สระว่ายน้ำที่ครบวงจรมากที่สุดนะครับมีหลากหลายหมวดนะครับให้เลือกนะครับวันนี้เราต้องเข้าไปที่ตัวหมวดหมู่นะครับเคมีดูแลสระว่ายน้ำนะครับเพื่อที่จะเข้ามาที่หมวดนะครับเคมีปรับน้ำใสเร่งตกตะกอนนะครับ เข้ามาดู ซี ที เอ็กซ์ Natural Clarify หรือ ซี ที เอ็กซ์ นะครับ Flocculant คือตัวเดียวกันนะครับ ก็ กดคลิกเข้าไปตัวนี้นะครับห้าร้อยสิบบาทนะครับก็สั่งซื้อใส่ตะกร้าไว้ได้เลยนะครับ ห้าสิบคิวก็เลือกซื้อแค่หนึ่งขวดก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นคลอรีนไดออกไซด์ก็นะครับเข้ามาที่หมวดตัว เคมีดูแลสระว่ายน้ำเช่นเคยครับ คลิกเข้าไปป้าบนะ คลอรีนไดออกไซด์นะครับ ช็อคคลีนเคลียร์นะครับคลอรีนไดออกไซด์นะครับตัวนี้นะครับตัวเดียวทำได้หลายอย่างมากนะครับจะช็อคก็ได้นะครับไม่ทำให้นะครับ ค่าคลอรีนนะครับซึ่งเป็นไซยานูริกเนี่ยเยอะเกินไปซึ่งจะทำให้เกิดการคลอรีนล็อกมีคลอรีนแต่ว่าทำงานได้ทำงานไม่ได้เป็นปัญหาน้ำเขียวนะครับแต่ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับไม่ล็อก นะครับพร้อมกับข้อดีที่มากกว่าคลอรีนถึงยี่สิบกว่าข้อด้วยกันคลอรีนไดออกไซด์ช็อคคลีนเคลียร์นะครับห้าสิบคิวแนะนำให้เลือกซื้อห้าก้อนนะครับคลิกเข้าไปนะครับ เท่านั้นเอง โอเคนะครับนี่คือ natural flocculant นะครับของ ซี ที เอ็กซ์